เซอผู <im> so ้ก่อตัวอย่างครับแสแงนอค่ครับเออเป็นไงบ้างความรู้สึกขรงก็เริ่มเริ่มมีแบบว่าเริ่มมีเบื้องหลังแต่ละฉากในทีเซอร์มาแล้วแนะนําตัวละครแนะนําตัวละครก็พิมพ์กับพันเออเห็นถึงความแตกต่างระหว่างเบื้องหลังนะฮะอีกอันนึงก็จะเป็นฟิลแบบข้มเอีกอันนึงก็จะเป็นฟิลแบบสดใสแต่ว่าตอนที่ผักนี่นะก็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 จริงจังสนุกดีฮะได้เห็นคาแรคเตอร์สองตัวแบบ ชัดขึ้นครับแเราเราจะมีสับขารอกอะไรในเรื่องไหมคะมีครับจริงๆริทีเซอร์ที่ปล่อยไปไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยไม่เกี่ยวก้วไม่ใช้ด้วยครับใช่มันคือในแค่ for แบบเทเลอร์ให้มันรู้สึกแบบว่าแบบไม่รู้สึกวูบบ๊บบ๊าบแต่ว่ามันจะมีที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนี่ไม่รู้ต้องรอดูในบางมุมใช่อาจจะใช่อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้โกหกนะครับ ก็ใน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 เทเลอร์ก็คือทำมาดีมากซึ่งในในเรื่องก็คือดีเหมือนกันเออดีไม่แพ้กันแน่นอนเขาแต่ว่าเราถ่ายใหม่เราเราเลือกถ่ายเพิ่มในอะไรหลยซีนมันมีแบบว่าเห็นแบบว่าหุ่นเขินรูปล่างนิดนึงด้วยไหมแบบพิกแพ่งพลิกแพะมีนะอ๋อก็มีมีบ้างครับนิดนึงก็รอดูไม่นิดนะ ม่นิดนะครับเออเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเขามีหลายก้อนก้อนละประมาณ4เอเคอร์เออคุ้มค่าที่เราไปออกกำลังกจะมาไหมครับก็จริงจริงมันมันก็เดี๋ยวจะเล่าเบื้องหลังนะพี่พอจะพอจะพอจะแอคชั่นวยแป๊บพี่พี่ขอทาออยก่อนเขาคัดลืมจ้าให้มันเรื่องหน่อยชีวิตใส่ผลกระทบไงผมผมจับตัวเขาเนี่ยมือลื่นวุดลื่นวุดนี้เลยเขาบอแบบปั๊บป๊บนึงขอทาออยแป๊บนึงอะแล้วเราไปจับเขาทำไมในบทครับบท้ยบทตาบทอะไรอย่างเรืงเล เป็นยัไงตอนจับแล้วมันเป็นยังไงมันปลื้มเหมือนจับแนวน้ำมาฮะปลื้มไปเลยอย่างนี้ซึ่งไม่เคยจับแนวน้ำด้วยเดาเดาครับแต่มันก็ใกล้แล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมั้ยครัการจับไม่ใช่หรอซีอรีส์ใกล้กอ่อนแล้วแไม่ <C <ye> <c <ute> ไมไหรอกใการซีรีส์เราตื่นเต้นเพราะว่าไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงใช่ไม่ยังไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ดูจริงๆไม่ได้ดูเลยหมายถึงพวกเราไม่ได้เช็คเทปก็จะมีแบบว่าผู้ใหญ่เช็คเทปแล้วก็ทำมาเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าถ่ายแล้วจะเป็นยังไงถ่ายแแล้ววบบ่าเ จะออกมาเป็นยังไง<อ> <laughs> ตื่นเต้นจริงเ,<อ>เพราะว่าจริงๆเรื่องมันเข้มขน้นจริงๆสิ่งที่อยากดูอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะผมมันจะเข้าสิ่งออกโรดบ่อยแต่ว่าในเรื่องมันจะมีคนอื่นๆที่มันแบบว่าเข้มข้นมากเลยอยากรู้เพราะตัดต่อมาแล้วเนี่ยมันคงคุ้งอืมใช่ครับแอบสปอยนิดนึงนิดเดียวแบบว่าแบบว่าแบบน้ำจิ้มหน่อยคือสามคำอ่ะคนละสามคำสามคำเหรอครับใช่ละของผมเหรอผมว่าโห ก็ตามชื่อเรื่องเลยฮะเกมรักหลวงไปง่ายเออไปง่ายไปง่ายเพลงชิงทุนครับทำไมไม่ออกอีงได้เราขายขายรายการให้ช่องอะไม่รู้อาจจะเกิดขึ้นก็ได้จริงจริงแล้วมันจะเป็นละครเพลงใช่ปะใช่แล้วชิงทุนอาจจะแบบมาแหวกอันนี้ต้องรอดูเขาอาจจะเป็นคนยื่นมาถ้าคุณร้องเพลงไม่พอมาเป็นบริการ์สิครับ แล,แล้วก็เราก็เลยเข้าไปเป็นริการแทนโอเคอ่อีกเร pues ื่องหนึ่งเรื่องดอกไม้ดอกไม้ที่ให้กันให้ที่ให้ไปยังไงเล่าซิครับเอารุ้นเพราะว่าหลายดอกแล้วเอ้ยก็มันมีมันมีมันมีหลายงานอยู่นะที่ให้ที่บอกว่าสองปีไงสองปีผมว่าสองปีอะไรล่ะสองปียกอไรยังไงนะเล่าซิเล่าซิไม่เชือวันนั้นวันนั้นมัน อ้าวคุณเล่าดิคุณเล่าสิเออวันนั้วมันเป็นวันที่ที่ทเราไปซีรีส์ที่เขาใหญ่ใช่ตรงกันพอดีแล้ววันนั้นเราแบบไปทํางานแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันใช่แล้วเวลามันผ่านมันเร็วมากๆเลยครับแบบแบ,แบบท้าฟลาลมากๆแบบแป๊บๆคือ2ปีแล้วก็เลยโอเคเราก็เลยอยากเซอร์ไพรส์เขาในวันที่พิเศษวันหนึ่งวันหนึ่งกันแล้วก็ไปแบบขับรถเล่นไปกินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศคุยแบบ เยอะแยะโอ้ยวันนั้นที่คุยไมาถึงว่ามันเป็น2ปีอะไร2ปีที่อยู่ด้วยกันหรือ2ปีที่ยังไงโอ้จริงๆอยู่ด้วยกันมามากกว่า2ปีอยู่แล้วอยู่กันมามากกว่า2ปีอยู่แล้วแต่คนก็ฟินตามไงสองปีคนก็อยากรู้ว่าสองปีอะไรกันแน่นะอะไรยังไงเขาเรียกว่าอะไรคือมันคือการที่ร่วมทํางานกันมาอย่างจริงจังอ่าใช่ไหม เราร่วมทำงานกันมาอย่างจริงจังโอ้ยผมจริงจังตั้งแต่วันแรกที่พี่เจอผมแล้วเก็คือเราจริงใจพี่จริงจังแต่วันแรกเห็นหน้าโปรแล้วเอไอตีดอกบาสไอตีดอกบาร์ตไอเสื้อไอเสื้อแขนลายเอออันไหนก็ไหนแล้วเนี่ยเราเราเนี่ยเราอยู่ด้วยกันแล้วเราบอกความในใจที่แบบนี้ให้กันสองปีเนี้อ๋อโอ้โหพวกเราที่อยู่เอาตรงนี้ตรงนี้ะเออตอนนั้นเลยแบบไม่เคยบอกกันมาก่อนไม่มีพวกเราคุย เยอะเยอะมากเยอะมากคุยกันแบบหมดเลยอมีเียน้ำตาอ่ะเออแต่คุยดีพวดแค่นี้ไลยฟังไลยฟังมันอยู่อยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาเยอะมากๆแล้วแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่พวกเราสองคนต้องเจอมันไม่ใช่แค่เรื่องของพวกเราสองคนเป็นเรื่องที่ทําให้พวกเราสองคนรู้สึกเช่นแบบว่าแบบนั้นทําให้คนรู้สึกแบบนี้ซึ่งจะมารู้สึกกับเราไหมหรือว่าแบบนั้นแบบนั้นที่มันทำรู้สึกกับแบบนี้เราจะรู้สึกกับเขายังไงคือเราต้อง คุยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบยแบบคุยกันตลอดพราเราอยู่ด้วยกันกันไม่ได้มันถามว่ามาขาดกันได้มันก็ขาดกันได้แต่ว่าทาไมต้องขัดมันมีเรื่องที่แบบต้องคุยกันตลอดนะจริงๆพอมันทํางานตรงนี้มันมันต่างคนต่างความคิดมองเข้ามามองเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าทุกคนเดินออกไปสุดท้ายคนที่เหลืออยู่ก็เหลืออยู่กันแค่นี้มันก็เลย มันก็เลยมานั่งต้องมานั่งคุยกันเรื่องต่างๆมากมายตลอดเวลาสิ่งที่เข้ามาระหว่างทางของพวกเราสองคนที่พวกเราสองคนได้เจอแล้วแบบบางอย่างที่โอเคเรารู้สึกแบบนี้แบบนี้เราก็จะได้คุยกันเพื่อแบบเข้าใจกันแต่ว่ามันเป็นอะไรที่โหดีนะชอบอ่ะชอบไม่บอกตรงนี้เลยชอบคุยชอบคุยครับคุยครับชอบคุยรู้สึกว่าวันที่แบบ กลายเป็นว่าวันที่ธรรมดาหมายถึงว่าวันที่พิเศษแล้วเราได้ทาอะไรที่มันธรรมดาธรรมดามันก็แบบพิเศษเหมือนกันนึงแบบจริงๆวันนั้นนี่ยวันนั้นจยไปกินข้าวร้านนึงแต่ว่ามันปิดมันทํางานเสร็จดึกมาก <laughs> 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 พอดีว่าเปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่าก็ยังรออยู่ไงรอเออรอ <laughs> <ช>คุยกับอาผู้บริหารต่อก็เลยแบบกับคนบบดึกก็นึกถึงวันู้หแรกๆที่แบบ ขับมอไซค์ไปนั่งกินข้าวข้างทางผมยังจาได้เลยแบบตอนนั้นมอไซค์ผมเป็นมอไซค์ที่เช่ามาด้วยนะแล้วกินข้าวข้างทางกินเป็นเด็กเกษตรขับมอไซค์เช่าเดือนละพันห้าเองนะพี่รู้ป่ะเดีอนนี้เดนี้เดนนี้ก็เช่าเหมือนกันเช่าซื้อรถที่เหตุอะไรก็คือเช่าล้อเล่นไม่ใช่ก็แบบก็เปลี่ยนไปก็เติบโตได้ทํางานขึ้นมาก็จริงๆต้องขอบคุณกันแล้วกันถ้าอยากมีอะไรจะบอกขอบคุณนักลงแล้วกันแต่ว่ายังเป็นคนที่แบบพยายามอยู่เสมอแบบรู้เขาก็พูดตลอดว่าเขาแบบ กดดันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบยังไงบลดก็ยังมีแบบว่าแฟนๆแบบที่รักเตโนนับดาวแล้วก็มีตาอูจะมีหนมากแรงซัพพอร์ตนะนี่เอ้ยแต่จริงเราไม่เคยเปิดใจกันหน้าสื่อเลยไม่เคยเปิดใจกันหน้าสืออ่อมันเขินเผลอที่จริงเพราะว่าทุกคนคือคนที่เราเจอหน้าด่ามานานแล้วเหมือนกันใช่ก็ดีใจครับเพราะว่าขอบคุณพี่อยู่ตลอดเพราะว่าแบบบางทีเราเราเจออะไรแบบ แบบว่า life, ที่เป,เป็นแรงกดดันแต่ว่ามันมีคนที่เขาเข้าใจแล้วแบบรับฟังอะ่ะมันมันรู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆาเลย,เลย,เลยแบบวันในวันหนึ่งที่กลับมาแล้วรู้สึกว่าเราได้มีคนที่เข้าใจเราอะ่ะมันโคตรมีค่ากว่าแบบอะไรหลายๆอย่างเยอะเลยฮะเพราะว่าทุกวันนี้มันทํางานอะ่ะมีแบบเราอาจจะเจอเรื่องที่มันกระทบจิตใจเราบ้างบางทีเราอาจจะไม่เจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยเราอาจจะเจอคนที่ไม่เข้าใจเราเลยแต่ว่าในวันในวันน่งที่เรายังมีตรงนี้อยู่อ่ะนั่นคือสิ่งที่มีค่ามาก ใช่ครับนี่แหละมีคนที่เข้าใจก็คือคีบไวฮะนั่นแหละครับมาเรียบร้อยซึ้งแล้วโอเคได้ครับครับไม่มีอะไรแล้วได้แล้วโอเคมีมีโปรเจกต์อะไรอีก่ไหมล่ะพี่พี่เขาให้สัมภาษณ์อยู่ว่าผมถ่ายซีรีส์เยอะมากอุย เจอเลย3 P มพีอะไรอ่ะแปลว่าอะไรครับคำใบ้ครับ3 P 3พีสามขยายความนิดนึงเนเริ่มแปลกไหมอ๋อไม่รู้เออ3โค้ดอาจจะเป็นแบบ p r i มเวอร์เว o ร์อาโปรโมชั่นโปรดักก็ได้ Place อะไรอย่างนั้นี้ยอเดนก่แล้วไปเรื่อยละแต่ว่าเจอเจอกันแน่นอน P ามพีมาไหนมอะไรนะฮะยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นอะไรที่ เปิดโล่เหมือนกันเพราะว่า3 P ีเนี่ยค่อนข้างที่จะโหคนละคนละยอดกันหมดเลยใช่ครับช่วงนี้ก็แบบเต็มที่มากๆกับโอกาสที่ได้รับมาก็ตั้งใจทำอยู่ครับทางนี้นะส่วนผมก็จะมีโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้ครับแล้วก็จะมีเป็นอีกโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้ไ่แล้วก็มีอะไรที่บอกได้ใช่ไหมครับเด e w วิกเก็ตเกมครับ The Game. กันยายน,นีนะครับผมอาจจะได้ดูหรือไม่ได้ดูเดี๋ยวมาดูกัน ไอ้ดิไอ้ดิแปลกๆอาจจะลวงกันอยู่ได้แต่ว่าเรายังไม่รู้เวลาว่าเป็นยังไงไงเพราะเรื่เรื่องของซอสทานด้วยบบใช่อรอเต,ต้าอู่อ่ะแต่โปรเจกต์ตอนนี้คือคิดว่าจะ,ะไปฝึกแล้วก็เทรนกับทีมชาติแล้วเฮ้ยไปเล่นวอลเลย์บอล,ลไปเป็น,<บ>นมืออาชีพแล้วไปดูไ,ไปไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระสอบทรายแล้วตัวช้ำขาเช้าไม่หมดทำไมเราทำไมเรารู้ล่ะโอ้โหพี่มันเห็นมันขนาดขาอ่อนผมมันช้ำขนาดนี้ครับ ใครวเห็น <Danke> พ <stood> <default> ี่ดีหร okay. ือ <single> เ <skincare todavía> ่าโอ้ยเจ็บขาเออดไเย์ออเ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 องเอเออเออเอาเออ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 เเออเออยอ่เออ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 เอมเออเออนออเออเอออยเ่อเอีเออเออเออเอมเเออเอออเอเออเอออเออออเออองเอเอออเเอเอออ ทรงทุกคนได้หมดเลยแต่อยู่ที่ว่าตัตีได้ไหมอยู่ตอกมันต้องอยู่ที่ว่าชอบไหมเอ้ยมาดิลองดูนี่ไอ้เนี้ยอ้าวเรียบร้อยนี่เราถนัดเราถนัดเตะแล้วไงเออโอเคเราไม่จบละพักความกันมาเรียบร้อยครับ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 สารน้องอาหารกมีนะเรื่องของเอาผู้ชายหลังนิดนึงัดเดี๋ยวมันติดไหมโอเคเรื่ก็ 아. <목소리나> 민 <목소리나> <목소리나>